ครับ สวัสดีครับ อยู่ในเกม Palia นะครับ วันนี้จะมาทำ หาแบบแปลนเครื่อง ทำไม้กับ ทำหินนะครับ คนนี้ครับ ตาลุงคนนี้ครับ โอโดริครับ คุยโดยการกด G ครับ นี่ครับ ให้เราซื้อ Basic Smelter นะครับ มันจะเป็นแบบแผ่นครับ เลือกอันนี้ครับ ซื้อ มันเอาไว้ทำ พวกอิฐบล็อกครับ แล้วก็อีกคนนึง กด G ครับ นี่ครับ ซื้อเครื่องนี้ครับBasic Sawmill ครับ เป็นเครื่องแปรรูปไม้ให้เป็น ไม้แผ่นครับ ก็ซื้อ เสร็จแล้วก็กลับ ไปที่บ้านครับ เข้ามาที่โต๊ะคราฟครับ สร้างเครื่องครับ Basic Sawmill แล้วก็ Basic Smelter กด ชิปครับ ไม่ใช่ กด Control ครับ ของผมมันกดตัวเลขไม่ได้แล้วไง เวลาผมใช้มันต้องกด ตัว Q กับตัว E เป็นการเลือกอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมวางก่อน หมุนลูกกิ้งเมาส์ครับ มีการหมุนครับ วางอย่างนี้แล้วกัน กดออกจากโหมดครับ กดชิปครับ อันนี้นะ เป็นไม้ที่เรามีทั้งหมด กด double click ได้ปะ ถ้าเรา double click อย่างนี้ก็จะเป็นการใส่ ใส่ไปบาง ไม่ต้องเยอะแล้วกัน เอาสัก100หนึ่งแผ่นใช้เวลา1นาทีครับ แล้วก็ตรงนี้ ทำเหมือนบล็อกอะเหมือนอิฐบล็อก ก็เอาสัก50แล้วกัน ไม่เอา100เลยแล้วกัน โอเค ช่วงที่รอก็ไปทำเฟส ทำเฟสอันนี้ ทำเฟสโดยการกด J ขึ้นมาครับ นี่ เราจะปักหมุดมั่งก็ได้ หรือว่าเราจะเอาออกก่อนก็ได้ มันจะได้ไม่เกะกะ เดี๋ยวผมทำเฟสนี้แล้วกัน นี่ครับเฟส อันนี้คุณยืนอยู่นี่พอดี ไหนวะนี่ กด F ครับ
Learn anything new? Huh. Huh. Woohoo! Huh. Huh? Huh. It's me, <laughs> I need to do some reading. <laughs>
ไปที่วิหารครับ จำทางไม่ค่อยได้เดี๋ยว อันนี้หรือเปล่า อ๋อใช่ใช่ ไปคุยที่ประตูครับกด F กด R ครับเลือกไปที่ บัวรดน้ำครับ ตกใจนึกว่าเราบัก คุยกับจีน่า
Hi. <laughs> Excuse me, <laughs> I need to do some reading. <laughs>
สำรวจ อ๋อ ให้กลับมาคุยกับจีน่าต่อ
Oh, my dragon! Oh, I didn't see you there. <laughs> Oh. Huh? Mm. Oh, I might go for a walk.
ให้ไปหานาจาม่าครับ ไม่ใช่เดี๋ยวต้องอ่านว่านาจูมาครับ หรือว่าอ่านนาจูมะก็ได้ ขอดูแผนที่แป๊บครับ เดินมาตรงนี้ครับ เดินไกลแล้วเนี่ย ทางซ้ายครับ แผนที่ก็กว้างระดับหนึ่งเลยนะ โอเค ตรงไปเลย
สำหรับใครที่ติดตามช่องของผมอยู่แล้ว ให้กำลังใจง่ายๆเหมือนเดิม แค่กดไลค์สักครั้งก่อนรับชม หากใครเพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรก ดูไปสักพักถูกใจตอนไหน ก็ค่อยกดไลค์ตอนนั้น หากชอบก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะขอบคุณมากๆ ขอบคุณครับ
อันนี้เล่นคนอื่นครับ เราก็นึก NPC อันนี้หรือเปล่า นี่ครับ นาจูมา คุยครับ
Hi. Hello. Okay.
ให้ไปหาของครับ เดี๋ยว เอาไปหาก่อน ครับได้ของครบแล้วก็ กลับมาคุยครับ ไอเทมที่ต้องใช้ มันก็มี นี่ครับสองอย่างนี้ครับ ไม้ก็ได้จากการตัดไม้แล้วก็ ส่วนชิ้นนี้ได้จากการ ลากกวางครับ กลับมาคุยกับนาจิมะครับ
Hmm? Yeah!
นี่ครับ จะได้ Glider มาครับ
Bye.
กลับไปหาจีน่าต่อ คุยกับจีน่าครับ
Oh, a good day for research, don't you think? Ah.
แล้วก็ไปสำรวจครับ เวลากระโดดก็กด กระโดด2ทีครับ เออ เอาคลิกครับติดบั๊ก โอ้ โอเคยืนตรงนี้ครับ อยู่ เราก็เลื่อนไปแล้วเนี่ย อ๋อโอเค เสร็จแล้วก็กลับครับ เวลากลับก็ เข้าที่น้ำพุเหมือนเดิมครับ
I'm always here to help.
นี่ครับผม คลิปวันนี้ก็มีเท่านี้ครับผม ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ